มื้อนี้ครับผม
ตาวะ
มาสูบปลาครับ เคียงสูบอยู่บนมืดบ่มีไฟ
เอาดิซา <laughs> แล้วก็ได้ปลา
ฮะ เสียงเคียงสูบต่ำๆเนี่ยครับผมบาดที่นี่เมืองปลาครับบาดที่นี่ กำลังโอ้ ปลาค่อใหญ่ใหญ่ที่สุดแล้วบ่ครับนี่ในหนองนี่ เป็นว่าเอาแหลกแหกหมันมาก่อนครับ เป็นวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับ สูบปลานอนนาไปจั่งซั้นแหล้วครับ คันขายก็บ่ได้ราคา แต่ว่าปลาก็สูบขึ้นแล้วมันก็เกินราคาที่เขาซื้อครับ ของมันอยู่ในน้ำมันก็เป็นความลงทุนมีความเสี่ยง คนมาซื้อก็อยากได้กำไร เฮาก็เก็บไว้แต่กินเองครับปีนี้ สามตัวนี่โลกว่าบ่ครับนี่ ถึงอยู่เดะเนาะ
ประมาณ
ฮอดแล้วไหม
2 โล
ไว้ถืกเบ็ดนี่บ่ต้องห่วงไอ้รุ่นนี้เนาะผูกแขน
เอ้ยถือเป็นรุ่นนี้พอเลยนี่
<laughs> ไอ้รุ่นนี้กอเขาบ่ต้องห่วงคันถืกเบ็ดเนี่ย
ใส่เงี้ยเขียดกว่าเขามุนเลยแล้วนี่
คันถืกเบ็ดกับสูบปลานี่มันคนละฟิวคือว่าล่ะคัน
หมานก็กันเนาะ
ถ้า ใส่เบ็ดได้สามตัวนี่ถือว่าแบบกลับบ้านนี่บ่ต้องห่วง
ใส่ มันใส่เงี่ยปลาเข็งเห็นแล้วเจ้าไปใส่ทางเสียวทางถูกเล่นรุ่นเงี่ยปลาเข็ง
เนี่ยอยู่เงี้ยไปเคียงข่อยบ่เคยใส่ก็ได้หลายอยู่ก็ดิข่อยมาใส่นี้อยู่หนองอีตรงนี่
ทีมงาน นอนนา <laughs>
<laughs> โสดอิสระ <laughs>
ยังรักษาวิถีชีวิตไว้ครับผม บ้านเฮา มาเด้อครับเด้อกินข้าวทงข้าวปลานำกันบัดนี้นี่ อากาศกำลังดีบ่หนาว บ่ลม มื้อนี้พอดีพอดีบ่ร้อนบ่อ้าวยุงก็บ่ค่อยมี แปลกปกติมานานี่ โอ้ยุงนี่
พอดีมื้อนี้พอดี
ถล่มคักเด้ มีงวดนี้บ่มียุงจักโตเลย เพิ่นว่าเพิ่นสิย่างเหลืองๆงามๆว่าซั่นครับแต่ว่ามันก็ทรงออกอั่น
ดำจัง <laughs>
<laughs> ใจคนมันสิร้อนกว่าไฟเด้สังเกตเบิ่งอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้กับพังทีละอยากปลายุทธงอ่ะ
ส่ำแขนนี่เว้าซื่อเอาแขนวัดให้เบิ่งกันน่ะ แล้วเพิ่นสิบ่เชื่อบ่นะครับผมโอ้ยส่ำแขนอีหลี ใหญ่อีหลีครับปลาตัวนี้ ผู้เฒ่าก็แม่นสมัยเก่าเพิ่นก็บ่เฮ็ดจั่งซี้เด้เพิ่นดึกเข้าเลยเด้ หักคอดึกเข้าเลย
เออ
แล้วก็ที่
เดี๋ยวเขาขอไฟดำปีปีรอแค่หนังออกกินแล้ว
บีมึง เพิ่นก็บีมึงว่าโอ้ยเลือดบ่แดงเพิ่นก็เอามากินเลยจ้ะผู้เฒ่า เฮาก็กิน คือจั่งแบบเฮ็ดพิถีพิถันแหน่ครับงวดนี้
<laughs> งามๆดีๆยัง
ช่วงนี้กำลังไถนาหดน้ำกำลังเริ่มจะได้สูบแล้ว พอสูบแล้วหลายเกินไปปลาก็บ่ทันเข้าสร้าง ปลาเข้าสร้างหมดแล้วตอนนี้ ย่างกินกับเกลืออยู่ทุ่งก็แซ่บครับ ปลานามันแซ่บกว่าปลาเลี้ยง มันมัน ปลามัดปลาหัวนี่มันมัน ปลาเข้าสร้างมันคืออ้วนเนี่ยมันกินปลาน้อยบ่น้อคือจั่งใด ปลานากับปลาสร้างมัน
เหี่ย
บ่
คนละแบบเนาะ
มันเป็นน้ำขี้ตม
เหี่ยมันบ่อึดเด้เหี่ยทางทางไป
นำนานี่มันจากหัวโปเนี่ยยามถืกเบ็ดถืกตัวใหญ่หลายก็ได้บางเที่ยก็บ่มันบ่หยังมันเป็นนำฤดูก็จั่งใดมัน
บ่ปลามันไข่ออกแล้วปลามันไข่ออกแล้วมันเริ่มกิน
เข้าสร้างแล้วมันก็มันดีเดะ ปลา
เหี่ยกินหยังแล้ว
นี่ปลาบ่าวปลาสาวคือจั่งใดครับหมู่นี่
แม่นปลาบาว
อ้วนอวบ เป็นตามันดีคักโอ้
บ่อึดเหี่ยซะแล้ว
มันมีช่วงปลาบ่กินเหี่ยกับปลากินเหี่ยนำเด้
มันกินปลาน้อยกินกุ้งกินปลาซิวปลาสร้อยจั่งซั้นแหล้วเนาะอยู่นำไร่นามันก็กินยากเนาะมันก็ บูกันก็สิไปหากินได้เนาะ วิถีนักล่าครับ สัตว์เล็ก ย่อมเป็นเหยื่อของสัตว์ใหญ่
<laughs> ลองเอาปลานิลหน่อยมาปล่อยมันเพียงเอาเนี่ย
มันอ้าปากดูดกินเลยเออบูบบูบบูบเลย
เออ แต่อยู่หน้าก็บ่เหลือเนาะปลาดุกกินลูกปลานิลหมด
บ่แม่นว่ามันไปไสเด้กันพันปลาเนี่ย
โอ้อย่าไปปล่อยเด้อปลาดุก
ปลาพวกนั้นมันเป็นปลากระชัง
โอ้เอาออกบ่เบิดแหมปลานิลข่อยบักหลายแหม
โอ้ได้ที่ไปครับ
ปลาหมู่นี้
มันลักกินเบิดแล้ว
มื้อนี้ ใกล้ไปก็สิได้กินไปนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้วเดี๋ยว
ป๊าคักคักคัก
ปากมันเหลียงอยู่ปากมันแดงอยู่
โอ้ ปลาค่อบ่มีสูญพันธุ์เนาะแต่ว่าปลารดนี่ปลาลดนี่รู้สึกว่าหายไปเลยเป็นเด็กน้อยยังได้
หายไปเลยปลาโลด
แต่กี้ยังได้ตากบ่ออยู่เด้สูบจั่งซี้อีกมื้อหลังมาเก็บปลารดซุมื้อนี้หายไปเลยปลารด บ่ได้กินเลยปลารด ทอด ทอดกับ ทอดร้อนๆกินกับข้าว แซ่บขนาดเด้ปลารดนี่ หอมแล้ว หอมควันแล้วตอนนี้ ผู้หนึ่งไปแทงปลาไหลอยู่โอ้เพิ่นแสดงว่าเพิ่นพ้อรูคักเดะเนาะ
มา
เพิ่นไปแทงนี่จักหน่อยก็เอาปลาไหลมาจี้หั่นตั่ว นั่งพิงต้นยูคาบัดทีนี้โอ้คักเข้าท่า
ช่อง YouTube เพจช่องใดก่อน
ว้าย ไทอีสานสร้างศิลป์ครับ
ไทอีสานสร้างศิลป์
ฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ยครับผม
อ๋อ
<laughs> กด Subscribe
ได้เลยได้เลย เดี๋ยวมื้อหลังสิพาไปกินขัวหนูบาดนี่
ว้าย
<laughs>
ในรอบปีเลยบ่ทันได้กินเลย
ขัวหนูพ่อไว้อยู่เด้มื้อนั้นไปห้างเอ้ไทบ้านนั่นจังได๋ยังไปหาลักเขาของกัน บ่วงว่าขาดสองหลังเสียสี่
เดี๋ยวถ้ามึงตอนกินครับพี่น้องครับบัดนี้
โชคไปใส่ก็เสียกันได้เจ้าเอาบ่วงไว้ให้เจ้าปลดเอาหนูน่ะเจ้าบ่วางไว้
เออเขาเจ้าเอาแต่หนูไหม
เออ